โอเค
ทีนี้เคสเนี่ยมีข้อสงสัยอะไรเปล่า ก็ยังไม่มีใครไปตอบอะไรเขานักนะเคสเนี้ยนะฮะ
อืม
เพราะว่าเมื่อเข้าตารางแล้วเนี่ย มันมีความผิดปกติอะนะแต่ว่ามันก็ต้องอธิบายลึกๆอยู่เหมือนกันแล้วก็
ครับ
แล้วก็ต้องต้องเข้าใจอะไรไปลึกๆอ่ะนะ
ครับ คือเคสนี้เขาได้
แล้วก็
autophagy ไหมครับ
เคสนี้เหรอไม่ฮะ
การที่ ครับการที่เขาอดร้อยร้อยชั่วโมงเนี่ย
เออ ไม่
โอ้โห
ไม่ autophagy ฮะนะ
<laughs>
คือคือมันต้องมีการตรวจอย่างอื่นน่ะไปโรด นะ
ครับ
เขาไม่ได้ดูเรื่องอินซูลินโดยเฉพาะการคำนวณ HOMA ไอ อาร์ นะ แล้วคนเนี้ย คนเนี้ยเขาน่าจะมีการตรวจปฏิกิริยาการอักเสบ เอช เอส ซี อาร์ พี อ่า
อืม
แล้วก็ต้องอะไรอ่ะ <coughs> คือเคสเนี้ยยังไม่ค่อยรู้รายละเอียดเกี่ยวกับอาหารการกิน เขาก็บอกว่าเขากิน
ครับ
OMAD มาแล้วก็ แล้วก็เนี่ยเนี่ยมาทำ prolong fast ร้อยชั่วโมงแล้วก็ตรวจเลือดเลย นะ
ครับ
แล้วก็แลบเก่าเขาเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ นะ
อืม
Fasting blood sugar ห้าสิบสี่นะ
อืม
นะ
อืม
มันมันก็ยังไม่แน่ใจในเรื่องไทรอยด์นะฮะ ไทรอยด์เขาจะมีปัญหาหรือเปล่า ไทรอยด์จะเพี้ยนด้วยหรือเปล่านะ
ครับ แต่อย่างเนี้ย ผมก็สงสัยว่าในเมื่อ fasting blood sugar แค่ห้าสิบสี่เนี่ยแล้วก็คีโตนในเลือดก็น่าจะเยอะพอสมควรอ่ะมันก็น่าจะได้
อืม
จี เค ไอ ที่ต่ำกว่าสามอะครับ
ต้องไม่รู้ว่าต้องวัดออกมานะต้องวัดออกมาเพราะ
ครับ
เนี่ยสำคัญที่สุดคือ HOMA ไอ อาร์ เนี่ย มันต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า
ครับ
ไหมนะ
เอ่อเคสนี้เคสของห้องอาจารย์ลอยป่ะฮะ
นะ ใช่ฮะนะ
ที่ว่าอดเดี๋ยวนะคนนี้ที่ว่าคีโตนมันสูงสูง คนนี้เหมือนเหมือน จี เค ไอ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะถ้าถ้าผมจำไม่ผิด
จี เค ไอ ไม่ใช่ฮะคนนี้เขาไม่ได้วัดไม่ใช่ฮะ
ที่ฟ้าจะยาวใช่ไหม
ไม่ใช่ คนละคนอันนี้เขาเขาโชว์ผลแลบไง
เดี๋ยวคนละคน อ๋อเหรอ
คนนี้เขาไม่ได้โชว์
อืม
จี เค ไอ คนนี้เขาโชว์ผลแลบ
ครับ ครับ
นะ
เหมือนเหมือนมันมีคนหนึ่งที่ว่าที่ว่าอดเจ็ดวันอะไรเนี่ยแล้วมีแล้วมีมี
เนี่ยเนี่ย คนเนี้ย เนี่ยหมอโต้งจำได้ไหมเนี่ยที่เขาโชว์ผลเลือดแบบเนี้ย นะ
อาจจะคนละคน
เออคนละคนฮะ แต่ว่าคนนั้นเนี่ย คนนั้น จี เค ไอ จี เค ไอ อ่าคนนั้น คนนั้นที่ชื่อวิลิเนี่ยวิลิวิลิคนนี้ เดี๋ยวโทษนะ แป๊บหนึ่งนะสุทัศน์เอ้ย
ครับได้ครับไม่เป็นไรครับ
เนี่ยวิลิอ่ะวิลิคนเนี้ยที่หมอโต้งพูดเนี่ยนะฮะที่เขาใช้ด็อกเตอร์บ๊อบ ratio เป็นหลักอ่ะคนนี้ก็จะใช้ สูตรอันนี้นะฮะนะยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านไปอันนี้รู้สึกว่าจะจะ fast เจ็ดวันนะ
ครับ
เนี่ยพอยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านไปเนี่ย จี เค ไอ เขาห้า นะเนี่ยห้า ห้าจุดแปดหกนะแล้วก็อันนี้มันร้อยห้านะฮะมันร้อยห้า เนี่ย อันนี้ จี เค ไอ เนี่ยคีโตน ศูนย์จุดเก้า นะ fasting blood นะแล้วเดี๋ยวมี พอเนี่ยพอสี่สิบแปดชั่วโมงสองวันผ่านไปนะ จี เค ไอ สองจุดสาม นะเนี่ยเข้า นะ
ครับ
สิบสองชั่วโมงก็ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นะ นะเก้าสิบหกชั่วโมงสี่วันก็ หนึ่งจุดแปดเก้า นะ หนึ่งจุดสี่เก้า เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงนะรู้สึกคนนี้ฟาสห้าวันใช่ นะการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะชั่งน้ำหนักทุกวัน นะตอนเช้านะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะแล้วก็มี body fat ลดลงไป สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักลดไปสามโลหก สามจุดหกห้าโล นะ อ่าอย่างคนเนี้ย autophagy นะเนี่ย ketosis autophagy นะมีคีโตนมี มี autophagy เกิดนะ เนี่ยเพราะ จี เค ไอ อยู่ในระดับต่ำกว่าสามหมดเลย นะแล้ว autophagy คนนี้ก็เกิดหลังยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ เนี่ยโทษที
ไม่ไม่รู้ค่าเลือดเป็นยังไงบ้างนะครับเหมือนเหมือนคนนี้เขาตามตามในเพจเราด้วยนะ
เนี่ย เออคนนี้คนนี้อยู่ในเพจเราฮะ
อยู่ในเพจตามในเพจเราด้วยแต่ไม่ถ้าดูถ้า
อยู่ในเพจเราอยู่ในเพจจานลอยด้วย
ถ้าได้ค่าเลือดมาประกอบข้อมูลตรงนี้ด้วยก็จะดีมากเลย
เออ
ถ้าได้ฟังนะ
แต่อันนี้เขาโพสต์นานแล้วนะฮะโพสต์เป็นปีแล้ว
อืมอืม
โพสต์เป็นปีแล้ว
อืม ครับ
เนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างก็เลยก็เลยเคยทำไว้ว่าเออคนเนี้ยเขาใช้เนี่ย Doctor Boss ratio ด้วยนะฮะ ใช้ใช้สูตรอันนี้ด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้นะฮะนะ คนนี้เขาก็ไม่ได้ตรวจอะไรมากมายอ่ะเขายังไม่รู้เรื่อง ไปบอกเขาไม่รู้เรื่องไม่รู้เขายังไม่รู้หรอกนะฮะนะเนี่ยเขาก็ทำแค่นี้แหละ prolong fast ร้อยหนึ่งร้อยชั่วโมงอ่าแล้วก็ตรวจปัสสาวะจะไอ้ตรวจเลือดตรวจปัสสาวะแล้วมันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะ
แต่ข้อมูลมันน้อยไปอะเนาะข้อมูลเรื่องการกินการอะไร
เออข้อมูลไปไม่รู้กินอะไรบ้างนอกจากไข่ นะฮะพลังงานพอไหมแต่เขาก็ไม่ได้กินน้ำมันสกัดเย็นเลยหรอกนะฮะ
เออ
นะเพราะฉะนั้นในเมื่อพลังงานไม่พอแต่ remnant มันเยอะนะ ก็แปลว่าร่างกายมีการ ต้องมีฮอร์โมนที่ไปสลายพลังงานแล้วก็จะพยายามสะสมพลังงานตัวนั้นก็คือคอร์ติซอลนะฮะ แล้วพลังงานที่สลายออกมาแล้วก็อยู่ในร่างกายเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ในรูปของน้ำตาลเนี่ยมันอยู่ในรูปของไตรกลีเซอไรด์นะแต่เซลล์มันใช้ไม่ได้
อ๋อ
เซลล์มันใช้ไม่ได้
ร่างกายมันเลย
แล้วไตรกลีเซอไรด์อืมที่มันอยู่อ่ะก็อยู่ในเรื่องของ วี แอล ดี แอล นี่แหละ
เออ
มันถึงเป็น remnant นะคำว่า remnant cholesterol ก็คือไตรกลีเซอไรด์ที่อยู่บนเรือ วี แอล ดี แอล วี แอล ดี แอล remnant ไอ ดี แอล นะ เพราะว่า
เป็นพลังงานที่เกินอยู่ใช่ไหมครับผม
ใช่ก็คือมันเป็นพลังงาน
อด อดกินนะไม่กินแต่พลังงานเกินได้
remnant เกินได้เพราะ
ใช่
<laughs> เอ
ว่า
อเอาสิ
เพราะ
เพราะร่างกายมันสลายจากไขมันที่สะสมมาไง
เพราะไม่ได้
เออโปรตีนเกินอีกต่างหาก
เออแล้วแล้วเนี่ย remnant เกินแบบเนี้ย remnant เกินสามสองเนี่ยไตรกลีเซอไรด์ก็ร้อยห้าสิบแปด
เอา
เพราะมันใช้ไม่ได้ไงฮะ
แล้วที่ที่
มันใช้ไม่ได้
ที่ตลกกว่านั้นคือดื้ออินซูลินด้วย
เออ
ดื้อดื้อทั้งตับอ่อนดื้อทั้งตับเลย
อืม
ตลกมากเลยอ่าร่างกายเข้าโหมดเก็บสะสมสูงมาก
ใช่ฮะนะร่างกายคอร์ติซอลพยายามจะสะสมแล้วไปสะสมที่ไหนน่าจะสะสมที่ visceral space visceral organ
อืมก็แต่เขาเขาอาจจะสลายโปรตีนกล้ามเนื้อมาใช้เลยไม่ไม่ได้เอาเซลล์ที่มันใกล้เสื่อมมามาใช้
คือ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
คือเหมือนเหมือนกับการจะการจะ
ครับ
ไอ เอฟ ให้ได้นานๆต้องต้องคุมฮอร์โมนตัวแม่ให้ดีเนอะพี่หมอเนอะ
ต้องคุมให้
อืม
ต้องคุมคอร์ติซอลให้ดีเนอะถ้าถ้าไม่สงบนี่
ดี แล้วก็ต้อง
งานเข้า
ตรวจเลือดเตรียมไว้ดีๆด้วยนะฮะจะได้มีข้อเปรียบเทียบถ้าสมมุติคุณจะทำ prolong fast สัก
อืม
สักร้อยชั่วโมงหรือว่าสักเจ็ดสิบสองชั่วโมงหรือสี่วันห้าวันอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
นะ
แล้ว
คุณ
แล้วอาหารอาหาร
ตรวจเลือดเปรียบเทียบเลย
อาหารก่อนก่อนจะจะ fast เนี่ยก็ต้องเป็นอาหารที่ที่ดีด้วยครับผม
ใช่นะ เนี่ยถ้าถ้าจะเอาแลบมาเทียบกันเนี่ยก็ต้องเจาะทั้งหมดเนี่ยเจาะแบบนี้แหละ นะเจาะให้ได้แลบประมาณนี้แหละแล้วเจาะการอักเสบไปด้วยเลย
ผม ผมมอง ผมมองว่าการฟาส fast เพื่อ
ครับผม
autophagy เนี่ยเหมือนการใช้ทำคีโมโดยธรรมชาติเลยนะพี่หมอ
ใช่
มันคือยาแรงเลยนะ
มันเป็นยาแรง
คือคือ คือถ้าหายก็หายแต่ถ้าไม่หายคือตีกลับเลยนะตีกลับหมายถึงเนี่ยเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ย
กลัวเนี่ย
อืม
เคสเนี้ยกลัวมันจะตีกลับไงเนี่ยกลัวมันจะ
คือ แต่
อืม
ตีกลับ
ก่อนที่จะมาเจอพี่หมอผมก็บ้า
โดยเฉพาะ
autophagy นะ เพราะบ้าคำนี้มากเลยแล้วแล้วเราก็แล้วเราก็พยายามที่จะที่จะอดแต่ว่ามันเราก็ฟังเสียงร่างกายอยู่นะว่ามันไม่ไหว เราก็ไม่กล้าอดนานไงแต่พอมาคุย
ฟังอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมี lab monitor
ก็โอ้โห ตอนนั้นก็นอนไม่หลับแล้วพี่หมอ <laughs> ยังไม่ต้องเจาะหรอก
แล้วคนนี้เราก็ไม่รู้ประวัติละเอียดเนี่ยว่าเขาเป็นไรเปล่าหลับนอนเอ่ยเรี่ยวแรงกำลังวังชา
เฮ้ยตัวนี้เป็นตัวอย่างดีมากเลยนะพี่หมอส่งมาให้ผมดูแล้วบอกว่าไอ้นี่เป็นเคสที่ดีเออดีจริงๆว่ะ
ไม่หรือคุณเนี่ยคุณทำร้อยชั่วโมงแล้วคุณก็นอนติดเตียงอยู่งั้นหรือเปล่า
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่หมอ
อืมอืม
เออ หมอโต้งหมอโต้ง
เดี๋ยว ไม่รู้
คุณนอนนิ่งๆติดเตียงอยู่เปล่าวะเนี่ย แซวๆอ่ะนะมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ
มันมันมันอาจจะต้องมันต้องคือต้องมีรายละเอียดมากกว่านี้ถึงจะจะเห็นภาพ
ใช่ถ้าคุณจะทำอย่างนี้นะคุณต้องทำแบบเคสเมื่อกี้อ่ะที่มันมี จี เค ไอ อ่ะฮะนั่นแหละ ต้องมีจี
เออ
เค ไอ แล้วคุณก็ตรวจแลบพวกนี้ไว้อินซูลินอินซูลินตรวจไว้เลยการอักเสบกระต่อมไทรอยด์ก็ตรวจไปด้วย นะเนี่ยสมมติว่ามีหมอมาหมอช่วย Monitor เนี่ยอุ้ยดีดีดีแหมหมอจะได้ศึกษาด้วยจะได้เปรียบเทียบจะเอากี่วันล่ะห้าวันเหรอเจ็ดวันเหรอโอเคนะนั้นเดี๋ยวก่อนก่อน fast นี่เจาะเลือดนะแล้วหลัง fast เนี่ยเจาะอีกทีนึงจะได้เปรียบเทียบนะ before after แล้วก็จะได้ลงผลไงว่าไอ้ prolong fast เนี่ยมันดีไหมมันคือ autophagy หรือมันไม่ autophagy หรือมันจะเกิดปัญหาเรื่องนี้แหละเรื่องอะไร insulin hypersensitivity เออเกิดอะไรอะไร intolerance อะไรอย่างเงี้ย
พี่หมอ แล้วถ้ามัน autophagy สมมุตินะมัน autophagy ขึ้นได้เนี่ย เจ เค ไอ ต่ำกว่าสามปั๊บเนี่ยแต่ว่าค่าเลือดออกมาลักษณะนี้ล่ะมันมันเป็นไปได้ไหม
มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่า autophagy เนี่ย autophagy มันก็ต้องดีทุกอย่างนะ
อืม
อืม
มันก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างอะไร
แต่องค์ประกอบ
ถึงถึงอยากรู้
ต่างๆนะ
ครับผม
ไงว่าถ้าเกิดคนทนที่จังหวะที่ จี เค ไอ ต่ำแล้วก็จังหวะได้ตรวจค่าเลือดด้วยเนี่ย ค่าเลือดนะตอนนั้นเป็นยังไงเนาะถ้าได้ถ้ามาชนกันได้นี่ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นเนาะ
ใช่ใช่
คือคุณหมอก็อยากให้มีแลบแบบนี้ในต่างประเทศถ้ามีเมื่อไหร่คุณหมอจะโพสต์ทันทีเลยเพราะเราก็อยากหาอยู่แล้วล่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม
ว่า
อืมครับ
อืม
เออว่าก่อนกับหลัง
ผม
autophagy โดยการทำ prolong fast เนี่ย มันดีไม่ดียังไงค่าแลบมันจะเป็นยังไงมันก็ไม่มีแต่คนไทยเนี่ยยากหาไม่เจอหรอก
แต่เบื้องต้น โอ้ยเอาให้ตรวจ lipid profile ครบทุกตัวก่อนก็บุญแล้วครับพี่หมอ
<laughs>
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงอะนะ
ของเรา
ไม่งั้นก็ต้องรอหมอโต้งทำตอนนี้หมอโต้งมี จี เค ไอ แล้ว
ของเรามันประเทศกำลังพัฒนาเราเราจะประหยัดการตรวจ
อืม ครับ
<laughs> ตรวจมาได้สามตัวแปลผลไม่ได้
คืออย่าลืมว่าคีโตนที่มันออกมาเนี่ยมันเยอะยิ่งเยอะยิ่งดีไงเพราะว่าในเมื่อกี้ในใบแรกคุณหมอแล้วว่าคีโตนยิ่งเยอะยิ่งดีต่อร่างกาย นะแล้วยิ่งดีต่อร่างกายเนี่ยคีโตนเขาก็จะไปลดการอักเสบไปโน่นไปนี่อะไรต่างๆที่บอกไปตั้งแต่หน้าแรกอ่ะ
จริงๆการการที่เรามีเขาเรียกว่า nutritional ketosis ได้ได้ได้ทุกวันเป็นวงจรของมันมันก็มันก็ดีอยู่แล้วนะพี่หมอนะ มันเหมือนมันมันก็ซ่อม
พอแล้วพอ
ตอนแรกอะผมก็ค้านอยู่ในหัวนะตอนที่พี่หมอบอกว่าเอ้า ให้กินอะไรน้ำมันสกัดเย็นอะ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าน้ำมันสกัดเย็นมันยัง
เออ
ketosis อยู่แต่ถามว่ามัน autophagy ไหมคุณหมอพี่หมอบอกไม่ autophagy แล้วเราก็ค้านในใจไงบอกเอ้ากูจะเอา autophagy อะ แต่ว่าก็เพิ่งจะมาเข้าใจนี่ไงว่าอ๋อจริงๆมันมันแค่คีโตนมันมันตามวงจรของมันในแต่ละวันเนี่ยมันก็เหมือนมันมันคอย
<chuckles>
maintenance ให้ร่างกายเราอยู่แล้วไง
ใช่ อืม
คือคุณจะต้องเริ่มด้วย nutritional ketosis ก่อนเสมอ
อืม
ก่อนที่คุณจะไปเรื่องของ ของการ ketosis แบบ แบบที่แบบแบบอดน่ะแบบ fast น่ะ คือ คือ ketosis ตัวจริงเนี่ย นะคีโตนตัวจริงมันต้องออกมาตอน fast แต่เราต้องฝึกแล้วต้องสอนแล้วก็การสอนเนี่ยสอนให้ สอนให้ ketosis เป็นและสอนให้ใช้พลังงานจาก ketosis เป็นด้วยนะคือคนคนนี้คุณหมอกลัวว่าเขาอะ ร่างกายเซลล์เนี่ย ketosis เป็นแต่ใช้พลังงานไม่เป็น
ครับ
พอใช้พลังงานไม่เป็นเนี่ยนะ มันก็เลยเป็น waste product เป็น waste product energy ไปหมด นะ เพราะฉะนั้นลมหายใจขี้เยี่ยวอะไรต่างๆนะกลิ่นเนื้อกลิ่นตัวอะไรต่างๆในช่วง prolong fast ร้อยชั่วโมงก็คงจะถูกขับออกขับพลังงานจากไขมันพวกนี้ออก
อืม
แล้วมันอาจจะขับไม่ทันเนี่ยนะ เพราะว่าร่างกายก็มีแต่พลังงานไตรกลีเซอไรด์มาให้สลายนะ
อืม
แต่สลายแล้วมันมันไม่ได้เอาไปใช้ไม่ได้ไปซ่อมไม่ได้ไปเป็นประโยชน์เลยเลย
อืม
มันไม่ได้ autophagy จริงอ่ะนะ
อืมอันนี้ข้อมูลนี้เป็นประโยชน์มาก
มันก็มีแต่เผาไขมันแล้วก็มีแต่ของเสีย
เป็นประโยชน์มากเลยนะ
เพราะว่าเราก็อ่านไม่ออก
ไม่ใช่ตะบี้ตะบันอดนะมันมันต้องมีกระบวนการนะ
อืม อ่า
เออแล้วมีตัว
แล้ว
Monitor ดีๆด้วยให้รู้เหนือรู้ใต้
อืม
แบบอย่างคนเมื่อกี้เขามีความรู้ไงเขาเขาเขา
ครับ
log in ว่าวิลิอะไรคุณคุณอะไรทุกอย่าง
โอ้โอ้คนคนนั้นข้อมูลแน่นครับข้อมูลแน่นเลยแหละแน่นเลย
เออ นั่นแหละเขาเขาถึงได้ทำอย่างนั้นไงแล้วเขา
อืม
Monitor มาไม่ต้อง Monitor อะไร พี เค ไอ อะไรอย่างเดียวก็พอแล้ว
อืมไม่น่าล่ะคนที่ระระดับโลกเขาถึงบอกว่าไม่ต้องทำเอ่อพวก prolong บ่อยหรอกปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็พอแล้วเหมือนกับมัน reset ร่างกายทีนึงอะเนาะ
เพราะถ้าทำไม่ถูกมันก็จะยิ่ง เข้าเนื้อน่ะ
มัน มันไม่ง่ายไงพี่หมอ
เออมันจะกลายเป็นอะไรไป
การจะ เออ เออเนี่ยมันตีกลับแดงหมดเลยอ่ะจากที่ไม่ดื้ออินซูลินอาจจะดื้อกลับเข้ามาเลยก็ได้เนี่ย
ยิ่งมีคีโตนเยอะยิ่งดีนะแล้วยิ่ง
<laughs>
autophagy นะ
ครับ
ก็ไม่รู้ไม่กล้าไปถามเขาว่ามีอาการอะไรหรือเปล่านะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เข้าไม่อยากเข้าไปตอบแล้วครับมันมีหลายคนถูกแบนออกมา
<laughs>
<laughs>
<laughs> พวกหัวหัวหมูทะลวงฟันของเราโดนแบนหมดแล้ว <laughs> ได้แต่ดูดูห่างๆอย่างห่วงๆ <laughs> ก็แต่ถ้า
ก็เลยแค่เอามาศึกษา
ถ้าเอา เอาตัวเลขมาใส่ในตารางเราก็จะพอพอตีค่ารู้ว่าครับเห็นสีก็รู้แล้วว่ามันมีอะไรผิดปกติละ
อืม
อืม จะทำหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าอีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่
<laughs>
ใช่ใช่
ครับ เดี๋ยวมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ